รี่เข้าใหม่นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสองพันนะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะครับ สีขาวมุก นะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ไปรับมาเองนะ ต้องบอกว่ารถสวยมากๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัว TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะ ตัว Minor Change คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้เอารถสวยๆนะครับ มานำเสนอ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่พลาดคันสีขาวคันที่แล้วไปนะ ตัว Minor Change นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะ แต่คันนี้คือปี สองพันยี่สิบ นะงงไหมตัวนี้เริ่มผลิตไปปี สิบแปด นะครับ คือ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัว Minor Change นะครับ หน้าใหม่หน้าปัจจุบัน นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ประวัติศูนย์รถสวยๆนะครับ ราคาเสนอขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดิมนะครับ รถได้ปีสูงขึ้นนะครับ คันนี้ได้ปี ยี่สิบ นะครับ ไมล์น้อยนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อเงินสดจะมีแวตแค่นั้นเองนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ปกติเลย นะครับ ตัวนี้เป็นหน้า Minor Change เลยนะ เป็นตัวใหม่นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime นะ เป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ สังเกตจากตัวโลโก้ด้านหน้าของ Toyota นะครับ ถ้าเป็นตัวไฮบริดมันจะมีเลนสีฟ้านะครับ นะ ตัวกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ นะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ กระจังหน้าเป็น piano black นะครับ ตัวบนนะครับ ตัวล่างเป็นสีเทา นะครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้นะ TOYOTA CAMRY ของเราเพิ่งเข้ามาด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ซ้ายขวานะครับสองจุดนะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้นะครับ มีทั้ง Blind Spot อาร์ ซี ที เอ นะครับ มีครบเลยนะครับ Parking Sensor มีให้หมดนะครับ ตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางดันลอป นะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ชุดกันชนนะครับ แน่สนิทเลย ช่องประตูนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะ เบรกดีขับง่ายนะ เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอด นะครับ รถสวยๆนะ เดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหา TOYOTA CAMRY ตัว Minor Change ราคาถูกนะ ติดต่อผมเลย นะครับ กระจกเดิมนะคันนี้เราขายราคาเท่าเดิมเลยนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถได้ปีเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยลงนะครับ นะ นี่ดูกระจงกระจกประตงประตู ฟิล์มเฟิร์มติดมาเป็นเซรามิกสวยหรูเลย มีกันสาดมาให้เรียบร้อยคันนี้ นะครับนะใครสนใจนะรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้มีตัว blind spot มาด้วยนะครับ มีตัว blind spot มานะครับ แจ้งเตือนกันชนด้านข้างมุมอับสายตานั่นเองนะครับ เสา A เสา B เดิมนะครับ กระจกประตูเดิมหมดนะครับ นี่สวยๆนะวันนี้ทอโต้จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกรถเก๋ง ซีดานนะผมบอกเลยว่า Camry โฉมนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินหรือตัวไฮบริดนะครับ ขับดีมากๆ ขับดีมากๆนะครับ ดูสีนะครับสวยมากนะ เงาทรงเงาแสงนะครับ ด้านหลังกันชนมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุด นะครับพร้อม diffuser ที่เป็นสีดำอยู่ด้านล่างนะครับปลายท่อออกขวา ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G เบนซินล้วนเนี่ยท่อจะออกคู่นะถ้าเป็นไฮบริด สองจุดห้า ท่อก็จะออกขวาอย่างเดียวนะครับต้องแยกดีๆนะครับเดี๋ยวจะงงเนาะนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับรุ่นนี้มาจาก K Motor นะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับไฟท้าย แอล อี ดี มีแค่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้แค่นั้นเอง นะครับโลโก้ด้านหลังนะครับก็เป็นตัว Minor Change นั่นเองนะครับเป็นโครเมียม Minor Change ลักษณะนะครับลักษณะตัวโลโก้เนี่ยจะเหมือนลักษณะของตัวรถนะครับเพราะว่ารถเนี่ยจะมี ขนาดที่แบนราบและกว้างนะครับ มันทำให้สมรรถนะนะครับในการขับขี่ด้วยความย่านความเร็วเนี่ย มันจะไม่ลู่ลมนะครับมันจะไม่ลู่ลมแล้วมันก็ จะทำให้รถเนี่ย smooth มากนะครับ smooth มากๆนะดูนะสีเสือสวยเดิมหมดนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับคันนี้แล้วผมบอกเลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับติดต่อผมเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ถึงไม่ใช่รถบ้านนะครับแต่ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับก็ได้ปี ยี่สิบ ได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับดูโครงทรงโครงสร้างนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้ นะครับเป็นรถสำรองหน่วยงานแหละนะถ้าเลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่น นะครับรถสวยมาก นะกระจกไฟฟ้าเป็นออโต้สี่บานนะครับด้านหน้ามีไฟ ambient light นะเป็นออโต้สี่บาน มีพรมยางให้เรียบร้อยนะครับมีแอร์ด้านหลังสองจุดนะครับแล้วก็ A ยู เอส บี นะสองจุดด้านล่าง นะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับทั้งสี่ที่นั่งเลย นะครับม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับสามารถ control ได้จากพวงมาลัยเลยนะตัว Minor Change ตัวนี้จะไม่มีปุ่มเปิดปิดที่อยู่ตรงคอนโซลแล้วนะเราควบคุมจากพวงมาลัยอย่างเดียว นะครับที่เท้าแขนนี่ตรงรุ่นนะครับ Camry ที่เท้าแขนใหญ่อยู่แล้วนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำอยู่ครบ นะครับด้านหลังก็เปิดเปิดไปข้างท้ายได้นะครับเพื่อหยิบของ นะครับ คือคันนี้คือตัว Minor Change ที่ต้องบอกว่าสวยมากจริงๆนะนะเมื่อวานไปดูรถเนี่ยดูนะสีด้านนอกด้านในนะครับจะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยไม่ได้เคยทำสีทางข้างนอกข้างในมาเห็นไหม นะมันยังมีแถบเดิมอยู่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY นะครับใครที่อยากได้นะราคาเดิมนะครับแปดเก้าเก้านะครับ Camry ตัว Minor Change นะครับรถสวยเดิมบาง นะครับด้านหลังนะครับเปิดมาอย่างกว้างเลยนะครับ เป็นห้องเก็บสัมภาระนะครับเป็นห้องเก็บสัมภาระ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับโครงทรงโครงสร้างเดิมหมด นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คทางลงทางน้ำอันนี้รถจะไม่ได้ล้างนะขออภัยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับฝากระโปรงแท้เดิมนะท้ายเดิมไม่มีแกะ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับเห็นไหมครับที่ฝาท้ายนะครับสวยมากๆนะตัวนี้ นะครับ คือโครงสร้างตัวรถเนี่ยเราการันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ประกันเครื่องเกียร์จากเราอีกนะครับหนึ่งปีนะครับบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งปีนะครับนี่ดูนะ พวกบล็อกยางอะไหล่นะครับเดิมหมดเลยนะดูด้านใน นะเห็นเม็ดเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างนะรถที่พอเป็นแบรนด์หรูนะพวกบล็อกยางอะไหล่เขาจะทำมาอย่างดีเลยนะ มันจะไม่ได้วางกองอยู่เฉยๆมันจะมีซับมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยล้อแม็ก นะครับล้อยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็ก นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมด นะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นรถที่หรูจริงๆแหละนะสำหรับ Camry เพราะว่าด้วยเรื่องสมรรถนะนะครับแล้วก็เรื่อง โครงทรงโครงสร้างเขาตรวจสอบมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับดูนะกระจกเดิมทุกบาน นะครับ ด้านหน้านะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับตัว control นี้เป็น control กระจกออโต้สี่บานนะครับ central lock นะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็มี memory บอกนะ แล้วตัวนี้พลาสติกกันรอยยังไม่แกะออกเลยนะครับตรง scuff plate ก็ไม่ได้แกะ นะครับอันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเสา A เสา B เดิมหมดนะครับดูนะหัวนงหัวน็อต นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเนียนกริปเนียนกริปนะเบาะก็มีผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งนะตามเลขไมล์นะไมล์เจ็ดหมื่นรถปียี่สิบ นะครับ รถปียี่สิบจริงๆ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่เลยเนี่ยปียี่สิบปีนี้ปียี่สิบสาม นะครับ นะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีบริการฉุกเฉินแล้วก็ตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีนะครับเครื่องยนต์และเกียร์ พวงมาลัยนะ full multifunction ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับตัวนี้มี lane keep นะ นะมี lane keep ด้วย นะครับเป็น cruise control นะครับ เดี๋ยวพอเข้ามาด้านในนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้หมดนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับแล้วก็ ตัว อ่าเนี่ยดูหน้าหน้าจอก่อนนะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับใช้งานได้ไมล์เจ็ดสองสามสองสี่นะครับอันนี้ผมเปิด parking sensor แล้วก็ บี เอส เอ็ม ก็คือเป็น blind spot ครับ อาร์ ซี ที เอ เป็นระบบโครงสร้าง นะครับที่ควบคุมเกี่ยวกับตัวรถของ Camry ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ ก็อันนี้เป็น auto start stop นะครับ traction control เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับปุ่ม push start นะครับช่องแอร์เป็นตัว minor change นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับเป็น touch screen นะครับ แอร์เป็น dual zone นะครับจะปรับเป็น single zone ก็ได้นะถ้าอันนี้จะเป็น single zone นะพอเราหมุนฝั่งนี้เนี่ยไฟ dual มันก็จะติดนะครับ ฝั่งนี้ยี่สิบสามฝั่งนี้ยี่สิบห้าแต่ถ้าเราปิด dual แอร์มันจะเด้งกลับมาที่เดิม นะครับไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ อันนี้ปรับทิศทางความแรงนะครับแล้วก็วนอากาศในรถนะครับไล่ฝ้าด้านหน้า หน้าจอเป็น touch screen นะครับก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ ได้หมดเลยนะจะสะท้อนเป็น Mirror Link อะไรก็ได้นะเนี่ยมันก็ต้องมีแอปมี ยู เอส บี Power Outlet อะไรได้หมดนะครับแล้วคันนี้ก็มีกล้องที่เป็นตัวนี้ นะเป็นกล้องสามารถปรับได้นะครับปรับดูได้ว่าดูแบบไหนนะครับที่เราจะชิน นะจะมีเส้นวัดระยะให้นะครับก็ลอง ดูที่เราถนัดนะครับ จะได้ไม่ลำบากนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะเป็นเกียร์ไฟฟ้าปรับเป็น Tiptronic นะครับเป็นเกียร์ S เกียร์สปอร์ตได้ ครับตัว wireless charge อยู่ตรงนี้ นะครับตัว wireless charge อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปิด นะครับ อันนี้คือเปิด นะครับ แต่หากไม่ได้ใช้เราดันเก็บได้เลยนะเราดันเก็บได้เลย มันจะล็อกไว้อย่างนี้นะถ้าเราจะใช้เราก็เปิดออกมานี่ นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับ คอนโซลตรงกลางอย่างใหญ่ นะอย่างใหญ่ นะครับ ตัวนี้ตัวม่านเนี่ยผมเซตไว้จากตัวพวงมาลัยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะม่านมันจะลง เวลาผมปรับเกียร์เกียร์ P หรือเกียร์อื่นๆนะม่านมันก็จะขึ้น คือผมเปิดให้มันขึ้นตลอดเวลา นะครับเนี่ยพอผมเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บม่านลงเอง นะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับคันนี้คือ TOYOTA CAMRY ตัว Minor Change นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นะของผมหรือว่าบริษัททอโต้นะผมบอกเลยว่าคันนี้ คุ้มแน่นอนนะ ได้รถปี ยี่สิบ ได้สีขาวมุกนะครับ ได้เลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับทะเบียน ห้าเก้าสี่ศูนย์ คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมกันนะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ รถยังมีคราบแบบมีฟงมีฝุ่นอยู่นะครับ นะดูหัวน็อต ฝาโปรง นะครับไม่มีแกะเลยนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือรถหน่วยงานนะครับ ประวัติศูนย์แน่นอน นะครับ เบ้าหัวโช้คนะครับ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมนะครับ โครงสร้างด้านข้างเนี่ยตัวล่างเนี่ยสวยเนียนนะครับ นี่แล้วก็ตัวคานนะ ซ้ายโครงซ้ายขวาเดิมหมด นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะ เป็นลักษณะแบบนี้เครื่องยนต์ Dual วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงพวกระบบหัวฉีดเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็การทำงานที่มันประสานกับเกียร์ตัวใหม่ นะครับ หัวชงหัวโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะทั้งตัวบนตัวล่างนะครับ แล้วก็แก้มด้านข้างนะคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฝากระโปรงด้านบนนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับแถบเขียวๆยังอยู่นะรถไม่เคยทำสีฝากระโปรงแน่นอนนะดูนะครับ สวยเนียนเลยนะครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะเป็นตัว Minor Change นะครับปี สองพันยี่สิบ นะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไงโทรเข้ามาเลยนะครับขอบคุณครับ